สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนมาดูพระกันนะครับผมว่าทำของอะไรยังไงบ้าง อ่า ตอนนี้ผมก็ เป็นพระที่มีเลือด สี่หมื่นสองพัน ละ สามารถทำให้ตัวเองเนี่ย ลงเซเบรัสนะครับ หมาสามหัวเนี่ย ระดับยากได้แบบสบายแล้วครับผม อ่า ไม่มีปัญหาอะไรเลย ไม่ตายแทบจะไม่ตายอ่ะ แต่ว่าปัญหาคือไม่มี damage แต่เรื่อง damage มันก็ไม่ใช่ปัญหาของเรานะครับ <laughs> เพราะว่า พระหน้าที่หลักๆก็คือการ heal แล้วก็ ไม่ให้ตัวเองตายนะก่อนก่อนคนอื่นนะครับ อ่า heal ล้าง buff อะไรอย่างนี้นะครับ buff ให้เพื่อน buff เพิ่มพลังโจมตีอะไรประมาณนี้ อ่า หลักๆก็ประมาณนี้เลยนะครับ อ่า เซตที่ผมทำคือเซเบรัสบวกหกนะครับ ตอนนี้แค่บวกหก แต่ผมคิดว่ามันเพียงพอแล้วในตอนนี้ที่มันบวกหก ดูเลือดผมสิ สี่หมื่นสองพัน ตอนนี้มันก็เพียงพอที่จะลงใน ใน patch สี่สิบ แล้ว อ่า บอสเซเบรัสนะครับ ผมเตรียมไว้ลงไว้ซื้อของ อ่า เซเบรัสดีกว่า เพราะว่าพอเซเบรัสเข้ามาเนี่ย เราต้องการเซตเซเบรัสแล้วก็เพื่อที่จะ ไปลงบอสต่อไปที่จะเข้ามาก็คือซีดากอน อันนี้เป็นตี้ใหญ่ ตี้แปดคน มันค่อนข้างที่จะยากมาก ถ้าใส่เซตหมาผมว่าคงไม่ไหวครับ ต้องข้ามไปเซเบรัส เอ้ยไม่ใช่ ข้ามไปมันติคอครับ อ่า พูดผิดนิดนึงนะ อ่า เดี๋ยวมาดูของตอนนี้กันนะครับ อ่า ส่วนหัวนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ Option Hidden ไอ้ที่เป็น Off ฟ้านะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเน้นเป็น Int แล้วก็ Wit นะครับ อ่า Int Wit แล้วก็ Max เอช พี เนี่ย อ่า ประมาณนี้ เพื่อที่จะเอาเลือดแล้วก็เอา Int skill ส่วนใหญ่ของเราจะเป็น Int นะครับ เผื่อใครไม่รู้ อ่า แล้วก็การทำของ Suffix นะครับ Suffix ก็คือความสามารถสีม่วงของอุปกรณ์เนาะ ก็คือความสามารถพิเศษ ที่ผมเลือกมาส่วนใหญ่ก็จะเป็น Int กับ Wit นะครับ อ่า ส่วนหัวเนี่ยผมเลือกเป็น Int เพราะว่ามันไม่มี Wit อ่า Wit จะมีแค่สองชิ้น เห็นไหมครับ นี่ ผมเลือกค่าสถานะ ไอ้ ไอ้นี่เป็นหลัก Wit กับ Int ไม่ได้สนความสามารถของความสามารถสีม่วงเท่าไหร่ อ่า ความสามารถพิเศษของมันเนาะ ประมาณนี้ อันนี้ก็กางเกง มันมีวิทผมก็เลยเลือกวิทมา ส่วนแขนนะครับ ผมไม่รู้จะเลือกอะไร ผมก็เลยเลือกเป็น เป็นเทนนะครับ อ่า ก็คือเมื่อถูกโจมตีจะลด magic damage ที่ได้รับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วิ ในอัตรา สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ทำไมผมถึงเลือกมา เพราะว่าเซเบรัสนะครับ skill ส่วนใหญ่ที่มันแรงๆนะ มันจะเป็น จะเป็นเวท ผมก็เลย เอ่อ craft มาเพื่อที่จะป้องกัน skill ของเซเบรัส อ่า รองเท้า รองเท้าผมเลือกเป็น Int เนาะ อืม ส่วนคาถากับโล่ผมก็เลือก Int เหมือนกันครับผม เพราะผมต้องการค่า Int อ่า ผมเลือกเนี่ย stat เนี่ยเป็นหลักเลย ไม่ได้ดูที่ความสามารถเนาะ อ่า พวกประดับก็ประมาณนี้ ไม่ต้องเอาตามผมนะครับ แค่หา เอ่อ ของที่เป็น Vit เป็น Int Max เอช พี อ่า มาใส่โดยส่วนใหญ่นะครับ ให้ทำประมาณนี้ อ่า บวกแค่บวกหกก่อนก็พอ ผมก็ไม่อยากจะบวกของพวกนี้เพิ่มละ เดี๋ยวค่อยไปทำของเพิ่มบอสมันติคอดีกว่า patch สี่สิบ ตอนนี้เราก็เอาเวลาไปปั้นตัวอื่นดีกว่านะครับ ส่วน seal นะครับ อ่า seal อ่า ผมจะเน้นที่ Defense Int แล้วก็ Max เอช พี เป็นหลักเนี่ยเห็นไหมนี่ครับ จะมี Max เอ่อ M Attack นี่ Defense เอช พี Max เอช พี M Defense เนี่ยป้องกันเวท นี่ Int แล้วก็ Vit นะครับ ส่วน Seal Skill นะครับ ผมก็พยายามจะหามาใส่เนาะ แต่ผมก็หาไม่ค่อยได้ มันค่อนข้างที่จะแพงนะ หลักๆที่ผมให้เน้น seal ที่ที่ต้องหาเลยนะครับ ก็จะมีสองอัน seal skill ของ skill ตั้งเสานะครับ อันนี้ อ่า ที่จะลด cooldown ของมัน กับ อ่า อันนี้ครับ heal อ่า heal เฉยๆเนี่ย เนี่ยครับ skill skill นี้ อ่า ที่มันจะลด cooldown นะครับ แต่มันราคามันค่อนข้างแพงเนาะ ตอนนี้ราคาของมันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยกว่า G นะครับ มันมีหลายระดับที่ผมจะซื้อก็คือระดับเวลสามสิบสองอะแต่ว่ามันแพง ตอนนี้เหลือ สิบเก้า G ครับผมก็ประมาณนี้น้อย อ่า เดี๋ยวมีอะไรอีกบ้าง อ่า เหลือ skill ครับ skill อ่า skill ไม่มีอะไรมากครับ ที่เราต้องเน้นส่วนใหญ่ก็คือ buff แล้วก็ อ่า การ heal เนาะ อ่า นี่ heal ผมอัพเต็มเลย จะอัพได้อีกก็ตอนเลเวลสามสิบเจ็ดเนาะ อ่า นี่ heal ผมอัพไปเต็ม แล้วก็ buff buff ก็อัพประมาณนี้ครับ นี่ โดยเฉพาะอันเนี้ยอัพให้เต็มครับ มันเพิ่ม เอ่อ พลังโจมตีให้ทีมเนาะ อืม ค่อนข้างที่จะเยอะ อ่า skill ที่ผมอัพไม่ได้ก็มีเยอะนะ อยากอัพเหมือนกัน อย่างเช่นตั้งเสาอันนี้ แต่ค่า เอ่อ เอช พี ไม่พอ คือทำยังไงมันก็ไม่พอที่จะอัพทุก skill เนาะ ยังมีอีกสาม skill ที่ผมไม่ได้อัพนี่ เห็นไหม อ่า ก็คือทำยังไงมันมันก็ไม่พอ ผมลองละ ต้องรอให้มันปลดล็อกเลเวลครับ ถึงจะอัพพอ อ่า อันนี้ก็ไม่ได้อัพ ผมเลือกมาเป็นสาย skill สายฟ้าแทนนะครับ เพราะผมต้องการ support เพื่อนนิดนึงให้มอนมันโดนช็อตอะไรแบบนี้ ก็เลย เอ่อเลือกมาเป็นสายนี้แทน โอเค เอ่อของหลักๆก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมก็ ของที่ผมใช้ทั้งหมดก็สามารถใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ จนถึง เอ่อ Manticore พอ Manticore เข้ามาเนี่ย ก็ให้ไปทำเซตเซตนั้นนะครับ แทนแล้วก็บวกให้เต็มที่เพื่อที่จะลงซีดากอนเนาะ อืม ก็หลักๆก็ประมาณนี้ โอ้ยมีคนมาบังกล้อง โอเค สามารถดูผมเป็นแนวทางได้เนาะ ถ้าคิดว่ามีคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยก็ฝากแชร์กดกด <laughs> ฝากกดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะ โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ